สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมี เอส ซี ก็ตั้งบ่อได้เลยตั้งบ่อได้เลยแล้วก็หา
ที่นอนวางได้เลย
ว่าเขาทำ hospitel ที่ห้าร้อยห้อง เขาเขาไม่ hospitel กัน
อ๋อโรงแรม แต่เมื่อวานที่ประชุม สวยๆหน่อย เออ
ก็ขอมอบ เตียงสนามกระดาษไว้ให้กับผู้ในอำเภอ นะครับก็ดูแลให้ที่ทำไมกับคน กรณีทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่อยากให้เตียงนี้มีการได้ใช้นะครับแต่ด้วยการเตรียมพร้อมและด้วยความสามารถของอำเภอสัตหีบมั่นใจว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยเพราะเราคิดว่ามันในอำเภอแล้วทำอะไร แล้วเราร่วมใจกัน
ผมเองก็ต้องขอบคุณท่านสสนะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิ จำรัสสุพัตรานะครับที่ได้ประสานงานนะครับนำเอาเตียงสนามนะครับมาให้กับพื้นที่นะครับ ซึ่งในพื้นที่เราเองก็ยืนยันนะครับว่าเราได้จัดตั้ง ซี ไอ นะครับและก็ เอช ไอ นะครับจะขับเคลื่อนให้ได้นะครับแล้วก็จะนำสิ่งที่ท่านสสนะครับมีความปรารถนาดีต่อพี่น้องอำเภอสัตหีบนะครับในการนำสุดเหมือนท่านสสว่าเลยครับเราเองก็ไม่อยากใช้นะครับแต่เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ดีที่สุดนะครับเพื่อ เกิดฉุกเฉินเกิดเหตุอันไม่คาดคิดในพื้นที่นะครับต้องกราบขอบคุณท่านสสใหม่ครับ
เอาที่ประกอบเอาไหนว่า นี่หัวนี่หัวอันนี้อันนี้ปลายเตียงปลายเตียง
นี่นี่เพราะหลังนี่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 
นี่เอาเข้าข้างใน อ๋อสวนลุก เข้าตรงนี้ครับอันนี้เป็นหัวมันหัวมัน นี้ นี่ ลงล็อกมันพอดี อ่านี่หักล็อกขึ้นมา ต้องมาใส่ เดี๋ยวก็ใส่ ครับอันนี้ลงครับ วันนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย หัวเตียงห้อง
หันมาหน่อย
ไว้เก็บของ
ไว้เก็บของ
ครับ
นี่ท่านรองผมจะนี่
ให้ทั่วไปเลย ผู้กักตัวร้อยแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเอ็ดค่ะแปดสิบขอบคุณค่ะแล้วนะคะ
พี่สองช่วยมอบพี่นายช่วยมอบ
ล้อล้อสวนเลยนะ
ไอ้เคี่ยวก่อนใช่ไหม
ค่ะเคี่ยวค่ะ
เคี่ยวก่อน
ใส่เลยค่ะ ค่อยๆใส่
ใส่ได้เลย
ได้ครับอาจารย์
ขอไม้ออกแป๊บนึงครับ
เครื่องเยอะนะ
เครื่องเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะไป
ใส่ใหม่แล้วต้มก็ไม่ได้ใส่ มันไม่อิ่มลงโอ้ยร้อนดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีนี่มาว่าพรุ่งนี้พี่ทำไปซื้อซื้ออาหารแม่ค้าไว้
ครับ
วันนี้เป็นคิวของบางเสร่แก้ว
มันจะได้
เป็นมื้อกลางวัน
มื้อกลางวันครับ
ได้
ได้ได้ครับ
ถ้าเราถามกันว่าลง
นี่ธรรมดาเนี่ยช่วยเหลือเยอะมาก
กล้อง
งานสังคมเยอะมาก
มา
กลางกลางนี้ก่อนครับ
ตายอ่ะตาย
อันนี้ก่อนค่ะ
ต้องมาเรียนครับมาเรียนจะจะล็อกไล่จะได้ไม่ ครับผม
ตก
อันนี้เวลาได้ไหมเมื่อกี้ได้ไหม ที่เขาแข่งประกอบกันมาเขาจับเวลา
เงินวางทองของ
อันนั้นเปิดเลย
เปิดเลยครับตามไปไหนครับ
สองสามเยอะโอ เค
โอเค
ครับ ขอที่นู่นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย
เรียงหัวนะ
ทางทางนู้นครับทางนู้น
ทางทีวีครับผม
เตียงท่านนายกเนาะโอเคท่านเลยเลยเลย
ก็จะมาแล้ว
ไหนท้องก่อนก็เอาไหนก่อน
ครับ
ใช้แรงงานกับผมเนี่ย แบบนั่งสบายสบายไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ของนี้ได้สองสี่หกครับนี่หกเตียง ของเป็นเป็นห้อง
ใต้แสงเป๊ะเลยอ่ะเมื่อวานมาแบบน้อง อยู่ในอำเภอสัตหีบตลอดอันนี้อันนี้หมายความว่าเราเป็นเหมือนหิ่งห้อยตัวเล็กๆแสงสว่างแล้วมีท่านนายกมีท่านนายอำเภอทุกๆทุกตัวมารวมกันแสงสว่างก็จะสว่างทั้งอำเภอนี่คือความหมายของหิ่งห้อย ใช่ เดี๋ยวผมจด
เรียบร้อยครับ
ค่าข้าวไม่เหลืออะไรเงี้ย
อ่าข้างหลัง
แต่อันนี้
กี่วันเสร็จที่หน้ามาเสร็จแล้วน้องจะถึงหน้าอะไรสั่งหน้า
ข้างล่าง